วิถีผู้เฒ่ามาร่วมงานศพของคุณตาเถาะ คล่องดี อยู่บ้านเลขที่ 17 หมู่ 6 บ้านแข้ ตำบลบ้านค้อ อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร มื้อนี้มีญาติพี่น้องมาร่วมงานมากมาย
ตาสมมาจ่ายนำข่อย บ่ทันลง แต่ผู้นี้มาจ่ายเบิด เปิดไปพี่ ลืมลง
ใสคนงาม เอามาเบิ่งดู โอ้โห มีแต่คนงามแม่นอีหลี
กับก้าง มาเด้อคนงาม
มีแต่คนสวยๆ มีแต่คนสวยๆ มื้อนี้มาร่วมงานศพของคุณตาเถาะ คล่องดี
คนสวยห้ามกินโป่ง
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดอาหารเลี้ยงหลายอย่าง
มากินนะคะ ส้มตำ
มีส้มตำด้วย มีปลาดุกทอด
ปลาดุกทอด
มีต้มจืด มีตำบักหุ่ง มีแกงหน่อไม้ หลากหลายมากมาย มื้อนี้เลี้ยงพี่น้อง อิ่มอิ่มอิ่ม
ก้านเจย
ญาติพี่น้องมาจากหลายที่หลายทางเด้อ มาจากหลายบ้าน แม่มาจากบ้านใด แม่มาจากบ้านใด
หนองเอ็นดง
โอ้ย พี่น้องหนองเอ็นดงเนาะ มาหลายบ่มื้อนี้
แม่นเบิดแล้ว
แม่นเบิดเนาะ อยู่แถวนี้ จ้า กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวหรือยังคุณป้า เอา นั่ง นั่งกินข้าวกินปลา โอ้ย มาจากหลายบ้าน บ้านแฝก บ้านหนองสะพัง บ้านค้อ บ้านหัวขัว เพิ่นหลายเนาะ พี่น้องเพิ่นน่ะ พี่น้องหลาย หลายบ้านหลายเมือง เดี๋ยวเข้ามาเบิ่งข้างในกันเด้อ โอ้ พระเอกเป็นแนวใด ห้ามโซ่ ห้ามล้ม มาเยี่ยมพี่น้องอยู่แถวนี้ก่อนเด้อ เพิ่นมาร่วมงานศพ มาจากบ้านไหนคะ
มาจากบ้านแฝกค่ะ
บ้านแฝก โอ้ อ้าว อยู่บ้านนี้ <laughs>
เออ ข้อยก็เลยถามแล้ว
พี่น้องบ้านแฝก เพราะว่าตาทอน่ะเพิ่นอยู่บ้านแฝกเนาะ ตาทอบ่หรือยายปี เอ้ย ยายปีเนาะ ยายปี ยายปีน่ะเพิ่นอยู่บ้านแฝก เพิ่นก็มาได้อันสามีอยู่บ้านแข้หั้นเด้น่ะ
เราก็ทันสมัย
เออ นี่เด้นะ ตรงนี้ก็คือโลงศพของลุงเถาะ คล่องดี ลุงเถาะก็อายุ 84 ปี นับว่าคุ้มค่าแล้วที่เกิดมาในชาตินี้ <laughs> โอ้ย หาใสบ่ได้แล้ว 80 กว่า
บ่ได้แม่นบ่
อ้าว บ่ไปมื้อนี้นะ เพิ่นหยุด
บ่ได้คือจบ ข้อยสิเอาบอกกันนั่น บอกแล้ว
หยุดเพราะว่าบ้านแข้น่ะมีงานศพ ยายปี
แล้วได้ลูกสองแม่ แล้วมันก็เว้าอยู่ได้ว่า
เนี่ยเพิ่นว่าให้ลูกเต้าไปบวช คุณนายทำอะไรเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนายชงกาแฟให้
ให้ญาติพี่น้อง เออ
ค่ะ โอ้ย จะลง สส อยู่ค่ะ
<laughs> ขอให้สมปรารถนาเด้อค่ะเด้อ พี่น้องที่มาจากบ้านหนองสะพัง พี่น้องมาจากหนองเอียนพุ้นน่ะ นี่ก็ดี แซ่บบ่
กินลงพื้น อันนี้เลยลอง ว่าไงคะเคี้ยว ไอ้นั่นซื้อแป้งตลับเอามาให้เพิ่น
มาเบิ่งแม่ครัวเพิ่นกำลังทำกับข้าวเลี้ยงญาติพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างหมู่บ้าน มื้อนี้แม่ครัวเพิ่นก็เฮ็ดกับข้าวหลายอย่างมื้อนี้ คุณป้าเอื้องเจ้าเฮ็ดกับข้าวหยังแหน่ หลายอย่าง เบิ่งเอานำมื้อนี้ล่ะเพิ่นว่า แม่ครัว แม่ครัวมีแต่คนงามๆ เฮ็ดกับข้าวก็แต่สิแซ่บ มีแต่คนสวยๆ โอ้โห แม่ค้ามาขายแป้งหน้าเมรุ เจอกันอีกแล้วเราน่ะ
จ้าคุณยาย
โอ้ วันนี้มาร่วมงานศพเนาะ
จ้า
บ่แม่นเจอ เพิ่นมาร่วมงานคุณตาเถาะ คล่องดี เป็นญาติพี่น้องเนาะ
จ้า จ้า จ้า
เป็นญาติกัน เพิ่นบ่มาซื่อๆ ได้ เพิ่นมาเฮ็ดครัวนำพร้อม โอ้ย เพิ่นมีจิตเป็นอาสา ดีมาก ดี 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 เฮ็ดหยังน้อกับข้าวพี่น้อง
ไม่เรียกเจ้าจะบอก ตีผัวบ่เป็น ตีผัวบ่เป็นแล้วรุ่นนี้นะคะ ใจอย่างเดียว
เฮ็ดหยัง เอาลงอยู่เด้ โอ้ย เอาลงเบิดคู่อย่าง เป็นแม่ครัวกำลังเตรียมเฮ็ดกับข้าวกันอยู่
มีพี่น้องมัน
แม่ค้า คนนั้นก็ตำส้มตำ
อ๋อ
มาจากไสเนาะแม่ ศพของคุณพ่อเถาะ คล่องดีก็จะขึ้นไปวางตรงหน้าเมรุ
ในขณะที่ ลูกหลานญาติมิตรนะครับกำลังจะเตรียม ด้านสถานที่นะครับในการประกอบพิธี
ได้มาถึง
ก็ผมเองก็จะขออนุญาตใช้เวลาในช่วงนี้นะครับนำเรียนถึงขั้นตอนและก็
ฌาปนส
ลำดับต่างๆนะครับที่จะมีขึ้นหลังจากพิธีพร้อม นะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติและก็พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาร่วมส่งสการของคุณพ่อเถาะในวันนี้ได้รับทราบนะครับว่า มีขั้นตอนนะครับหรือว่ามีลำดับอย่างไรบ้างฆราวาสนะครับได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชานะครับหลังจากนั้นศาสนพิธีกรนะครับก็จะได้นำสวดมนต์อย่างย่อนะครับ หลังจาก สวดมนต์อย่างย่อนะครับพิธีทางศาสนาเสร็จนะครับก็จะเป็นการนำเรียนประวัติอัตชีวประวัติของคุณพ่อเถาะคล่องดีนะครับซึ่งวันนี้นะครับผู้ที่ให้เกียรตินะครับได้มานำเรียนอัตชีวประวัติของคุณพ่อเถาะคล่องดีนะครับก็คือท่าน อาจารย์นฤทธิ์ปัญญาบุตรนะครับ ซองอีกจำนวนหนึ่งไตร เป็นผ้าไตรบังสุกุลในชุด ไตรปิดหรือว่าไตรประธานนะครับจำนวนหนึ่งไตรพร้อมด้วยผ้าบังสุกุลอีก81ผืนนะครับซึ่งกับผมเองก็จะได้กราบเรียน นำรายนามของท่านผู้มีเกียรตินะครับได้ประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุลออกเป็นชุดเป็นชุดชุดละ10ท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะเป็นการ ทอดปัจจัยเชิงบาทนะครับสามเณรหน้าไฟนะครับแล้วก็ชีขาวนะครับเสร็จจากการประกอบพิธีทอดเชิงบาทนะครับก็จะเป็นการ รับนะครับเงินหรือว่าสิ่งของนะครับจากองค์กรหรือว่าหน่วยงานต่างๆให้กับทางเจ้าภาพ
อันนี้ก็เป็นลูกหลานของ คุณพ่อเถาะ คล่องดี
เสร็จจากนั้นนะครับ ทางเจ้าภาพเองนะครับก็จะได้มอบนะครับสาธารณประโยชน์นะครับเพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลนะครับให้กับคุณพ่อเถาะคล่องดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นการประกอบพิธีทอด ผ้าไตรบังสุกุลในชุดไตรปิดนะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนนาที แล้วเอาเขาพระสุเมรุที่เด่นล่าเป็นปากกาจุ่มหมึกบันทึกที่ เอาท้องฟ้าเป็นกระดาษวาดนาที แล้วเขียนชี้ชมคุณบุญบิดา เขียนจนสิ้นดินฟ้ามหาสมุทร เขียนจนสุดพระสุเมรุที่เด่นล่า แต่ไม่สุดสิ้นบุญคุณบิดา จึงนับว่า ใหญ่ยิ่งเหนือสิ่งใด ขอกราบนมัสการท่านเจ้าธิการวงศิลป์ประภังกโร เจ้าคณะตำบลบ้านค้อเจ้าอาวาสวัดแจ้งบ้านแค่ พระสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง กราบเรียนท่านประธานในพิธีและสวัสดีไปยังท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยความเคารพ กับผมนายชาญชัยสมเสนตระกูลผู้ใหญ่บ้านบ้านแค่หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านค้ออำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร พร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่เกรียงข้องดี วันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพให้เป็นพิธีกรผู้ลำดับขั้นตอนในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพของคุณพ่อเถาะคล่องดีพร้อมด้วยท่านผู้ใหญ่เกียงเป็นศาสนพิธีกร พิธีพร้อม สิริปัญโยเป็นองค์ผู้พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลในชุดไตรเปิด กราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
เอาหน้ากากมาแน่ถ่ายรูปอย่างนั้นอย่างงาม
ในนามตัวแทนเจ้าภาพที่จะจากไป ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้า ไตรบังสุกุลประทานโทษครับผ้าบังสุกุลในชุดที่1นะครับซึ่งประกอบด้วย ท่านผู้มีเกียรติจำนวน10ท่าน และก็ขออนุญาต ท่านเมื่อประกอบพิธีเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ขอให้ท่านได้ กลับลงมานั่งในที่รับรองเดิมนะครับ ในชุดที่1นี้ประกอบด้วย ท่านผู้มีเกียรติดังรายนามต่อไปนี้ ลำดับที่1เผ่าพันธุ์เพราะกรรมที่ทำมา สามคนแห่นั้นไซคือไตรลักษณ์ ใกล้ตัวนักแต่เหมือนไกลไม่ศึกษา อนิจจังทุกขังอนัตตา มิอาจพาหลุดพ้นวังวนมาร อีกหนึ่งคนนั่งแคร่นั้นแน่นัก จิตหลงรักว่าเป็นเราน่าสงสาร เมื่อเกิดขึ้นก็คงอยู่ได้ไม่นาน ย่อมทิ้งการดับไปแต่ไรมา กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้มีเกียรติทั้ง 10 ท่านที่ได้ให้เกียรติแก่ทางเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่ 1 ครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ขอท่านได้กลับลงมานั่งในที่รับรองเดิมนะครับ ในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติให้เกียรติแก่ทางเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่ 2 ประกอบด้วยท่านผู้เกียรติดังรายนามต่อไปนี้ครับ ลำดับที่ 1 นายนฤทธิ์ปัญญาบุตรข้าราชการบำนาญ ลำดับที่ 2 นายประจันคล่องแคล่วข้าราชการบำนาญ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านแค่หมู่ที่ 5 ลำดับที่ 4 นายเติมคล่องดีท่านอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านค้อ ลำดับที่ 5 นายสุพีคล่องดีท่านอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านแค่หมู่ที่ 5 ลำดับที่ 6 นายจิตประจักษ์คล่องดี ลำดับที่ 7 นายสรรเสริญคล่องดี ลำดับที่ 8 นายแสงกล้าแก้วศรีบุตร มีเกียรติทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่ 6 ซึ่งประกอบด้วยท่านผู้มีเกียรติจำนวน 10 ท่านดังรายนามต่อไปนี้ ลำดับที่ 1 นายเอกสุพร ลำดับที่ 2 นายบุญกว้างรัตนวงศ์ ลำดับที่ 3 นายบุญล้อมสุภาพันธ์ ลำดับที่ 4 นายเริ่มปัญญาบุตร ลำดับที่ 5 นายป้อมจำปา ลำดับที่ 6 นางสุภาพรบุญยั่งท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหนองเอียนบง ลำดับที่ 7 นางสายยนต์จันนามิตร ลำดับที่ 8 ในนามตัวแทนเจ้าภาพต้องขอกราบขอบพระคุณในความเมตตาอย่างสูงยิ่งต่อครอบครัวของคุณพ่อเถาะคล่องดี และกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทั้ง 11 ท่านที่ได้ให้เกียรติแก่ทางเจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุลในชุดที่ 8 กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพครับ ครับมอบโดยท่านผู้ช่วยน้อมคนหารนะครับ ท่านผู้ช่วยฝ่ายปกครองบ้านแค่หมู่ 5ครับในนามคณะกรรมการกลุ่มฌาปนกิจสงเคราะห์แบบรายบุคคลนะครับ ลำดับที่2นะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนนะครับจากกลุ่มฌาปนกิจสงเคราะห์บ้านแค่หมู่ 5 หมู่ 6 แบบครัวเรือนนะครับ มอบเงินฌาปนกิจศพนะครับช่วยเหลือครอบครัวผู้วายชนนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนเลยครับ มอบโดยท่าน เหรัญญิกนะครับท่านถวิลสุวรรณมงคล ท่านได้ถึงแก่กรรมนะครับ มอบโดยท่านสุพีคล่องดีนะครับท่านคณะกรรมการกลุ่มผู้เลี้ยงโคกระบือ และก็เป็นท่านอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านแค่หมู่ที่ 5ลำดับที่ 7นะครับเป็นกองทุน สงเคราะห์ผู้สูงอายุบ้านแค่หมู่ 5 หมู่ 6นะครับกองทุนนี้มอบ 10,000 บาทแล้วนะครับมอบที่ทางบ้านเจ้าภาพเรียบร้อยนะครับก็ขออนุญาตขอบคุณนะครับทั้ง 7 หน่วยงานนะครับที่มอบให้กับทางเจ้าภาพกราบขอบพระคุณณโอกาสนี้เลยนะครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อไป นะครับก็จะเป็นการ มอบเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับหลังจากที่ คุณพ่อเถาะท่านได้จากไปนะครับตั้งแต่วันที่ 22 นะครับก็ปรากฏว่ามีพ่อแม่พี่น้องญาติมิตรลูกหลานนะครับได้มาร่วมกินร่วมทานนะครับทั้งเงินทั้งปัจจัยทั้งสิ่งของนะครับลูกหลานญาติมิตรครับมีความประสงค์ที่จะนำเงินนำปัจจัยนะครับมาร่วมทำ เป็นรูปแบบสาธารณประโยชน์มอบกับหน่วยงานต่างๆทั้งหมดนะครับวันนี้มี 8 หน่วยงานด้วยกันนะครับส่วนหนึ่งก็เพื่อที่จะอุทิศนะครับส่วนกุศลไปถึงคุณพ่อเถาะคล่องดีนะครับในโอกาสนี้นะครับก็คือสถานที่แห่งนี้แหละครับ ลำดับที่ 3 ครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้แทนนะครับจากสำนักสงฆ์หลวงตาแก้วนะครับวัดป่าหลวงตาแก้วนะครับรับทุนสาธารณประโยชน์จากทางเจ้าภาพครับ ครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอโปรดได้มารวมเป็นตบะเดชะเป็นพระวปัจจัยน้อมนำส่งดวงวิญญาณของท่านให้ไปสู่สุคติณสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเถิด ขออัญเชิญเทพเทวันทุกชั้นฟ้า ขออัญเชิญเทพเทวาทุกแห่งหน โปรดมารับดวงวิญญาณไว้เบื้องบน บุญกุศลที่ทำจงนำไป เชิญไปวางกลางม่านปราสาทสวรรค์ เกษมสันต์เช่นทุกสุขสดใส สุขเกษมอิ่มเอมเปรมฤทัย ตราบสุดท้ายรุดสวรรค์นิพพานเทิน ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อเถาะจงไปสู่สุคติณสัมปรายภพเบื้องหน้าด้วยเทิน สาธุสาธุสาธุ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ในลำดับต่อไปนั้นจะเป็นการแสดงธรรมะปรงสังเวช แล้วก็นำกรวดน้ำรับพรนะครับ ตามลำดับในโอกาสต่อไป ในโอกาสนี้ นะครับ ขอได้รับความขอบคุณนะครับ จากลูกหลานนะครับ ของทางเจ้าภาพนะครับ รับเป็นของที่ระลึกในงานฌาปนกิจศพนะครับ ของคุณพ่อเถาะ คล่องดีในวันนี้ เพื่อเป็นการขอบคุณเหนือสิ่งอื่นใดนะครับ สำหรับกระผมนะครับ พร้อมด้วยทีมงานจิตอาสานะครับ ทั้งผู้ที่จัดเตรียมผ้า จัดเตรียมสถานที่ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงด้วยดี ขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับ ปิยศักดิ์ เมฆโพนะครับ ที่ได้นำเครื่องเสียงนะครับ มาใช้ในการประชาสัมพันธ์ในการประกาศในงานในวันนี้ ก็ถือโอกาสขอบคุณท่านด้วยนะครับ สำหรับผมครับ นายชาญชัย แสงโพธิกูลนะครับ ก็ขอยุติการใช้เสียงนะครับ ในการประกอบพิธีในครั้งนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฮะ กินอันนั้น กินคาราบาว กินไม่ใส่ ลืมเลย ได้เตรียมข้าวมือ ลืมเอาดอกไม้เนี่ย